เมื่อเช้ามืดวันอาทิตย์ นะครับ ก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย ท่านผู้ว่าก็ได้โทรมาหาผมตอนบ่ายๆวัน นะครับ แล้วก็ทางแขวงการทางนะครับ ในฐานะพี่ใหญ่นะครับที่ว่าจะแก้ปัญหาระหว่างเนี้ยจะไม่ให้มันเกิดได้อย่างไร เพราะว่าส่วนหนึ่งการออกแบบตั้งแต่แรกนะอาจจะอาจจะมีปัญหาทางเทคนิคอะไรต่างๆนะก็เลยเกิดอุบัติกาญจนบุรีนะของจังหวัดนะครับ แล้วก็ทางหน่วยที่เกี่ยวข้องนะก็คือทั้งอันนี้จะทำได้อย่างไรนะครับ ก็ เป็นที่มาของการประชุม
เรื่องเรื่องเพื่อทราบอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น แล้วก็ จะขอแจ้งรายงานสถิติที่ผ่านมีทั้งสิ้นเนี่ย แปดเคสครับกับนำเรียนที่ประชุมเพื่อโปรดทราบครับ
ด้วยการที่ทางตรงมานะครับ เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง นะครับ ผลแอลกอฮอล์เนี่ย ไม่รู้เห็นท่านรองผู้การวุฒิบอกว่าจะตรวจแอลกอฮอล์ ไม่ตรวจนะไม่รู้ทางตำรวจทราบ
หกเจ็ดหกหกอะไรเงี้ยยังไม่ได้ไม่ได้รวมมานะครับ